สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไม่ได้มาเล่นๆอัจฉริยะถึงกกอกแล้ว จากกรณีคดีน้องชมพู่ที่สังคมจับตามองและยังมีความหวังว่าจะได้ตัวคนทำเร็วๆนี้เพราะกระแสสังคมแบ่งออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งฝ่ายที่อยู่ข้างลุงพลและครอบครัวน้องชมพู่และล่าสุดเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมได้โพสต์ข้อความระบุว่าเร็วๆนี้ชมรมจะไขปริศนาคดีบ้านกกอกและจะไปพบพยานสำคัญที่จะสามารถออกหมายจับคนร้ายได้อย่างแน่นอนหมอปลาเพื่อนรักอย่าลืมรางวัลหนึ่งล้านบาทนะคดีครูจอมทรัพย์ชมรมเคยถูกเบี้ยวมาแล้วหนึ่งล้านขนาดเดิมพันต่อหน้าสื่อครั้งนี้ถึงเวลาออกหมายจับหมอปลาเพื่อนรักผมอย่าบอกนะว่าหนึ่งล้านคือหัวพี่อิอิหยอกกันเล่นนะพี่อย่าโกรธกรรมใดใครก่อใกล้ถึงเวลารับกรรมติดตามบทความสองตอนที่สำคัญตั้งแต่ต้นจนจบล่าสุด สิบสาม มกราคมเพจก็ได้โพสต์อีกครั้งโดยระบุว่าเปิดใจไทยรัฐทีวีที่บ้านกกอกเยี่ยมบ้านครอบครัวน้องชมพู่วันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ติดตามได้วันดังกล่าวตอนสืบจากขนอย่างไรก็ดีมีชาวโซเชียลจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากต่างก็อยากให้เรื่องที่ลือกันว่าจะมีการออกหมายจับไม่เกิน สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสิบสี่ ที่กำลังจะมาถึงนี้จนมาถึงวันนี้วันที่ สิบสี่ มกราคมเพจก็ได้โพสต์อัปเดตว่าคุณอัจฉริยะมาถึงแล้วโดยได้โพสต์ภาพที่มีนายอัจฉริยะและพ่อแม่น้องชมพู่และได้ระบุข้อความว่าวันนี้มาเยี่ยมครอบครัวน้องชมพู่รอติดตามตอนสองและอีกโพสต์ระบุข้อความว่าช่วยกันแชร์แชร์ให้น่าคิดตอนที่หนึ่งขอให้ทุกคนตั้งสติคิดด้วยเหตุและผลเรื่องราวของน้องชมพู่หายตัวไปและถูกพบบนภูเหล็กไฟย่างสู่เดือนที่เก้าที่สังคมรับรู้มีการแบ่งฝ่ายตามความเชื่อของแต่ละคนที่ได้เสพข่าวต่างมุมต่างมิติตามช่องทางที่ได้รับข้อมูลมีตัวละครในเรื่องราวของบ้านกกอกโผล่ขึ้นมาถูกสื่อทั้งสื่อหลักและสื่อรองสื่อที่ตั้งขึ้นหรือทำเองนำเสนอเรื่องราวแต่สิ่งสำคัญที่อยากให้คนไทยทั้งประเทศช่วยหยุดคิดสักนิดก่อนหน้านี้มีใครรู้จักตัวน้องชมพู่หรือไม่แน่นอนไม่มีใครรู้จักแน่นอกจากคนในหมู่บ้านกกอกแต่หลังจากการนำเสนอข่าวอย่างต่อเนื่องน้องชมพู่จึงเป็นเด็กผู้หญิงที่ทุกคนรู้จักจึงต้องให้ช่วยกันคิดสักนิดนึงก่อนหน้านี้ข้อหนึ่งมีใครเคยรู้จักเด็กหญิงตัวน้อยๆน้ำหนักแค่เก้ากิโลกรัมชื่อชมพู่อายุเพียงสามขวบไม่ค่อยยอมให้ใครอุ้มถ้าไม่ใช่คนสนิทไม่ชอบป่าทึบสวนยางเล่นเพียงตักดินทรายด้วยรถของเล่นแบ็คโฮ เดินได้ก็ไม่ค่อยไปไกลจากตัวบ้านเพราะตัวเล็กจะเพียงขึ้นบันไดบ้านก็ยังขึ้นไม่ได้เลยดังนั้นเลิกคิดได้เลยว่าจะเดินขึ้นไปเสียชีวิตเองบนภูเหล็กไฟต้องมีคนนำไปแน่นอนจริงๆข้อสองถ้าไม่เป็นข่าวจะมีใครที่ไหนรู้จักบ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านกกอกสามยังต้องเข้าไปในซอยเล็กๆซอยที่สองของหมู่บ้านในจังหวัดมุกดาหารซึ่งน้องชมพู่พักอยู่บ้างช่วยกันคิดเพราะกว่าจะไปถึงต้องตั้งใจเข้าไปคนที่อยู่หมู่บ้านอื่นตำบลอื่นจังหวัดอื่นทำไมต้องไปบ้านหลังนี้ล่ะแทบจะไม่มีใครรู้จักถ้าไม่เป็นข่าวข้อสามมีใครรู้จักลูกภูเขาลูกหนึ่งที่ชื่อว่าภูเหล็กไฟบ้างแทบไม่มีแต่ตอนนี้มีคนรู้แล้วเพราะข่าวนำเสนอตลอดว่าคือเป็นภูเขาที่พบศพน้องชมพู่และจุดที่พบศพอยู่ใกล้ยอดเขาซึ่งไม่มีใครที่ไม่เคยขึ้นไปจะเดินไปถึงได้เลยติดตามตอนสองสืบจากขน อย่างไรก็ตามหวังว่าคดีน้องชมพู่จะมีข่าวดีในเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ